สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Politic World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของกองทัพรัสเซียกันดีกว่าครับ ก็เรียกได้ว่าช่วงนี้เองเนี่ยสำหรับกองทัพรัสเซียเนี่ยนะครับผมดูไม่ค่อยจะมีข่าวดีโผล่ออกมาบ่อยสักเท่าไหร่เลยถูกไหมนะครับ มีข่าวร้ายๆเนี่ยออกมาค่อนข้างจะเยอะเลย แต่ก็เป็นอย่างนี้แหละครับผมมันก็มีสลับกันไปอะเนาะบางทีก็มีข่าวบุกไปโจมตีบ้าง บางทีก็โดนโจมตีบ้าง มันก็เป็นโมเมนตัมของสงครามนะ แต่ตรงนี้เองเนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่าข่าวที่มันมาเนี่ยมันอาจจะมีการบิดเบือนไปอยู่บ้าง หรือว่าการรายงานเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ตรงกับความจริง 100% เพราะว่าเป็นปกติอยู่แล้วสำหรับข่าวสงครามนะครับผมข่าวสงครามเนี่ยฝ่ายไหนรายงานอ่ะมันก็จะเอียงไปฝั่งนั้นอยู่แล้วเลยครับหรือไม่ก็อาจจะมีการเล่าในมุมที่มันแบบให้ดูแบบอีกฝั่งหนึ่งอ่ะดูแย่กับปกติได้อะไรแบบนี้นะครับผมอันนี้บอกให้เป็นวิจารณญาณก่อนที่จะฟังแล้วกันนะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงสงครามอ่ะเนาะมันก็ต้องเอาให้แบบข้างตัวเองเนี่ยได้เปรียบที่สุดอยู่แล้วสงครามไม่ได้มีแค่การเอาปืนมายิงกันมันยังมีสงครามทางเศรษฐกิจสงครามทางสื่อสงครามทางพลังงานสงครามทางความมั่นคงอะไรอีกมากมายหลายประเด็นหลายจุดเลยมากๆนะสื่อเองก็ถือได้ว่าเป็นพื้นที่สำคัญที่เอามาใช้ทำสงครามได้เหมือนกันนะครับแล้วทีนี้เองเนี่ยนะครับผมเกิดอะไรขึ้นครับจากรายงานล่าสุดนี้นะครับผมเมื่อประมาณ10วันที่แล้วนะครับผมย้อนกลับไปในวันที่16ตุลาคมเนี่ยได้มีเหตุการณ์ทหารรัสเซียเนี่ยนะครับผมฆ่ากันเองเกิดขึ้นโดยทหารรัสเซียตรงนี้เองเนี่ยยังไม่ได้ถูกส่งมารบเลยนะครับก่อนหน้านี้เราคงรู้กันแล้วว่ารัสเซียเนี่ยมีการเรียกเกณฑ์ทหาร 300,000 นายจากทั่วประเทศเลยซึ่งประเทศรัสเซียมันใหญ่มากๆถูกไหมมันมีคนเนี่ยหลากหลายรูปแบบหลากหลายชาติพันธุ์มีชนกลุ่มน้อยเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับผมก็ต้องมารวมกันแล้วพอทหารเกณฑ์เหล่านี้มารวมกันอยู่ที่ฐานทัพในเมืองเบลโกรอดนะครับก็ดูเหมือนว่าจะมีเหตุการณ์ความขัดแย้งเกิดขึ้นที่ลุกลามจนกลายเป็นเหตุการณ์สังหารหมู่นะครับได้มีทหาร3คนที่มาจากชนเผ่าทาจิกเนี่ยมีปมขัดแย้งเรื่องศาสนากับทหารคนอื่นนะครับผมก็เลยทำการฆ่าทหารคนอื่นเลยนะครับกลายเป็นเหตุการณ์น่าสลดสำหรับกองทัพรัสเซียโดยในเหตุการณ์การสังหารหมู่ดังกล่าวเนี่ยนะครับผมมีผู้เสียชีวิตนั้นถึง22คนเลยนะครับและบาดเจ็บอีก16รายคาดว่าทหาร3คนนี้น่าจะกราดยิงยับเลยนะครับสุดท้ายก็มีการยิงต่อสู้กันผู้ก่อเหตุ3คนเนี่ยนะครับผมเสียชีวิต2คนนะและ1คนสามารถหลบหนีไปได้นะครับตรงนี้เองเนี่ยโชว์ให้เห็นเลยว่าเวลาเอาทหารที่แตกต่างกันมากๆเนี่ยแตกต่างชาติพันธุ์กันมารวมกันนะความขัดแย้งหรือว่าความไม่เข้าใจกันความไม่เหมือนกันนะก่อให้เกิดปัญหาได้อยู่แล้วนะครับแล้วยิ่งเป็นแบบว่าเรื่องของศาสนาเนี่ยคริสต์กับมุสลิมอย่างเงี้ยก็ขัดแย้งกันมากๆอยู่แล้วนะครับตรงนี้เองเนี่ยก็เลยเกิดให้เป็นปัญหาที่ปะทุออกมาได้นะครับผมก็เลยถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่น่าตกใจเป็นอย่างมากแล้วก็เป็นเรื่องราวที่ผมคิดว่ากองทัพรัสเซียเองก็คงไม่คาดคิดว่ามันจะมีเหตุการณ์อะไรแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ ต่อจากนี้เนี่ยเขาก็คงมีความเข้มงวดมากขึ้นนะครับผมในการที่จะเก็บอาวุธในการที่จะแจกอาวุธอะไรกันนะอาจจะไม่ได้แบบเข้มงวดขึ้นทันทีแต่มันก็ต้องมีหลายๆจุดหรือว่าในเบลโกรอดเองเนี่ยก็ต้องมีการแบบเพิ่มมาตรการอะไรบางอย่างเข้าไปแหละไม่อย่างนั้นเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวเหตุการณ์แบบนี้มันจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้อีกหรืออาจจะมีการแยกหมู่ทหารมากขึ้นอะไรแบบนี้นะครับผมคิดว่ายังไงมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างอยู่แล้วแหละโดยเฉพาะในผู้บัญชาการท้องถิ่นตรงนั้นต้องมีการแก้ไขปัญหาไม่อย่างนั้นก็จะมีปัญหาแบบนี้โผล่ขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับและหากย้อนกันไปก่อนหน้านี้เนี่ยก็เคยมีเหตุการณ์ทหารรัสเซียยิงกันเองมาแล้วนะครับผมยิงกับตำรวจลับของรัสเซียเนาะเพราะว่ามีการเข้าไปเตือนในบาร์เหล้าแล้วกำลังกินเหล้าอยู่ไงก็เลยแบบเอาเข้ามาซัดกันเฉยเลยนะครับตรงนี้เองก็เกิดขึ้นในพื้นที่ในยูเครนนะแล้วก็น่าจะมีเหตุการณ์อะไรแบบนี้เกิดขึ้นอีกประปรายบ้างนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์แล้วกันที่ได้เกิดขึ้นแล้วเราก็ได้นำมารายงานให้กับท่านผู้ชมได้ฟังกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองก็อย่างที่บอกไปนะครับเราก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับข่าวรายงานตรงนี้ได้นะครับผมยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนกับรายการ Politic World หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับวันนี้ลาเลยครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Politic World นะครับ